ประชาชนอย่างพึ่งหมดหวังเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรอาจมีรอบสองรัฐอัดฉีดเงินเพิ่ม สี่แสนล้านโดย กดติดตามช่อง YouTube ไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำมารายงานและเราจะตามข่าวให้ถึงที่สุดมารายงานเพื่อนๆเป็นระยะระยะหลังจากฝั่งรัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการเยียวยาเกษตรกรมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางรวมถึงมาตรการเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคมและจากรายงานข่าวจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.ที่เปิดเผยว่าหลังจากนี้รัฐบาลตั้งเป้าอัดฉีดเงินกู้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้กรอบวงเงิน สี่แสนล้านบาทตามพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทโดยแบ่งออกเป็นรอบที่หนึ่งจำนวนเงินทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันสองร้อยสามจุดหก ล้านบาทเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานรากโดยเน้นการจ้างงานการกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคเกษตรสมัยใหม่เศรษฐกิจชีวภาพท่องเที่ยวคุณภาพและรวมทั้งกระตุ้นอุปสงค์และการท่องเที่ยวในประเทศเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคบริการและเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศขณะนี้มีแผนงานงานที่ผ่านการพิจารณากลั่นกรองการใช้เงินกู้รอบที่หนึ่งจำนวน เก้าหมื่นสองพันสองร้อยสามจุดหก ล้านบาทประกอบไปด้วยสามแผนงานหลักคือแผนลั่นกรองการใช้เงินกู้รอบที่หนึ่งแผนงานสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานรากจำนวนเงิน สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดศูนย์สาม ล้านบาทครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งประเทศซึ่งให้ความสำคัญกับการสร้างงานสร้างอาชีพและสนับสนุนให้เกิดความเข้มแข็งของธุรกิจภาคเกษตรและเกษตรกร รวมถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตในระดับพื้นที่เพิ่มโอกาสการเข้าถึงช่องทางการตลาดพร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานคุณภาพและมูลค่าเพิ่มของสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน เกษตรทฤษฎีใหม่ท่องเที่ยวชุมชนกองทุนหมู่บ้านโลจิสติกส์และดิจิทัลแพลตฟอร์ม แผนงานสร้างความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนเพื่อกระจายความเจริญไปสู่ส่วนภูมิภาคในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจใหม่ สี่ แห่งจำนวนเงิน สองหมื่นสามร้อยสี่สิบจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ซึ่งให้ความสำคัญกับแผนงานหรือโครงการลงทุนและกิจกรรมที่ครอบคลุต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ที่สามารถพลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพและยกระดับการค้าการผลิตและการบริการในสาขาเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศโดยครอบคลุมภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรม การค้าและการลงทุนท่องเที่ยวและบริการ แผนงานกระตุ้นการอุปโภคบริโภคและการท่องเที่ยวในประเทศเพื่อกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่โครงการเราไปเที่ยวกันและโครงการกำลังใจรวมมูลค่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทโดยใช้หลักร่วมจ่าย โคเพ หกสิบต่อสี่สิบ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวบางส่วนให้ประชาชนได้แก่ค่าโรงแรมที่พักค่าอาหารและค่าแหล่งท่องเที่ยว ค่าตั๋วเครื่องบินและอุดหนุนค่าแพ็กเกจทัวร์แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพ สต เป็นต้นเกษตรกรจะได้รับประโยชน์จากการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ แปลงจำนวน สองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย รายสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีมีแผนเพิ่มรายได้ทางตรงให้แก่ผู้ประกอบการในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทจะทำให้เกษตรกรกว่า เก้าหมื่นห้าพัน รายเลี้ยงตนเองได้ด้วยการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและน้ำพัฒนาต้นแบบสำหรับการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพระหว่างและหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า กว่า หก พื้นที่ มีแผนการสำหรับกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศจำนวนกว่า สองจุดศูนย์ ล้านคนครั้งในอนาคตจะเกิดพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่มขึ้นกว่า สองจุดสี่ แสนไร่จะเร่งสร้างเกษตรสมัยใหม่เพิ่มขึ้นจำนวนมากกว่า ห้า ล้านไร่ จะเร่งสร้างเกษตรสมัยใหม่เพิ่มขึ้นจำนวนมากกว่า ห้า ล้านไร่ ภาครัฐจะช่วยให้เกิดการจ้างงานใหม่กว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบห้า ราย เพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร จะต้องมีพื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนไร่